เข้ามานี่ต้องถอนหายใจก่อนเลยนะ <laughs> โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's สาม กับ Night สองอีกรอบ อ่า ปิด <laughs> มันเลย รอบนี้มึงมา แต่อย่ามาโหดเด้อกูกลัว <laughs> โอเค เราต้องทำอะไรเราก็ยังไม่รู้นะจ๊ะ จากที่ไปดู spoil มา ไอตัวเหลืองๆนั้นเขาชื่อว่า Springtrap นะฮะ นี่ รู้ชื่อไปไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ ตรง จ้ะโอเค อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ ไปไหนกันหมดอ่ะ อยู่ไหน อืม แล้วเราจะวางมือเหมือนจะ ตอนนี้มือผมอยู่ที่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ เหมือนกำลังจะเล่นเกมอะไรสักเกม แล้วทั้งที่มันคลิกแค่เมาส์จะเอาไปวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ อย่าคลิกขู่คลิกขู่ เอ๊ะเขาบอกว่าตรงนี้ <laughs> พี่บิว น่ารักน่ารักน่ารัก ก็ยัง เมื่อกี้ เสียงมันน่ากลัว เจ๊ เฮ้ยไม่มาว่ะ เฮ้ยไม่มา เฮ้ยไปเลยนะไอ้บอลลูนไอ้บอลลูนบอย อืมเอ้ยเอ้ย
Hi.
ไฮสวัสดี <sighs> อยู่นั่นนะฮะ มันอยู่ตรงนั้นนะครับ Springtrap คุงอ่ะไปแล้ว Springtrap คุง เอ๊ะเราจะมาพูดอะไรดีวะ อ่ะอ่ะ video error อ่ะชิปชิปหายแล้วไง เอ๊ะ reboot ออกแม่ง ตึ๊ด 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 reboot reboot ออกไม่นานอ่ะ เฮ้ยนานนานนานเกินนานเกิน อย่าอย่านะมึง ไม่มีครับ ยังไม่มีวี่แวว โอ้บอลลูนบอย ไม่กลัวมึงหรอกไม่มีมา อืม เยี่ยม ดีมาก โอ้ ภาพนี้ก็สวัสดีครับอ่าไปอยู่กับบอลลูนบอลนะครับ ไม่ต้องมานะครับพี่ห้าพี่ห้าแล้วโอ้ สวัสดีอยู่ที่เดิมแหละไม่ต้องมา <laughs> เจ๊ ฮัลโหล กดเล่นอืม มาเลย อย่ามานะมึงคือกูพูดเล่นกูพูดเล่นไม่ต้องมา อยู่ไหนอ่ะ อ่าสวัสดีครับ อืม ซา กับเยี่ยม ฮ่าฮ่า เย้ อ่าผ่านชิวๆเลยไว้รอบนี้ อ่ะมามุกเดิมมามุกเดิมเลยมั้งไง จ้าดา โอ้รอบนี้ให้เล่นโบนี่บอนนี่โบนี่บอนเออบอนนี่ มันชื่อบอนนี่เออ ไปดิหนู รู้สึกเดินช้าๆ Follow me มันคือตัวอะไรอ่ะ เหมือนเฟดดี้สีม่วงอ่ะ Follow me กูถ้ากูไม่ follow มึงล่ะ แต่เอก ไปดิจิก้า เวจิก้าเลย <laughs> Follow me อืมกูไม่ follow มึง อ้าวกลับมาที่เดิม เยี่ยม Follow me Follow me เหมือนมันจะลากกูไปฆ่าไงก็ไม่รู้ ดึง ฮัลโหล ทางออก แล้วทำไมตัวกูสั่นนะ กดลุกเนี่ย Follow me มุกเดิมไหมเนี่ย error เออแล้วพอกูวิ่งกลับมาแม่งก็จะมา นั่นไง ว่าแล้ว รู้ทั้งรู้นะแต่ทำไม ตัวกูนี่แบบชาไปทั้งตัวเลย <laughs> ตัวนี่ชาไปทั้งตัวเลยนะครับ ฮัลโหล
Uh, hello, hello.
<laughs>
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
จ้ะ มึงจะเทรน อะไรกู
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
อือฮึ อือ ฮึ
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
ไป ดิ
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
อื ม
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit,
ปิงแถว นี้มันคาด
please try to maneuver away from populated areas before bleeding out,
เดากันเดินได้ ยากจังวะ แบบไม่รู้ ว่าเดินไปไหนแล้ววะ
as to not ruin the customer experience.
ไม่เหมือนภาคหนึ่งภาคสองนี่พอ
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
เดามันเดินเป็นเส้นตรงไงพวกตัวภาคหนึ่ง ภาคสอง แต่พอภาคสามนี่มันเดินมั่วเลยอะ
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security suit.
หาไม่เจอเลยที เดียว อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย มันแหลกๆอย่า นะ อย่านะมึง
This room is hidden to customers,
What the fuck
invisible to animatronics, and always off camera.
อย่านะ อย่า นะ
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
คลิกเมาส์ รัวๆเลยนะ อย่านะครับ เอาเอาชิบหายละ เว้น error เอออุ้ยเชี่ย camera error ด้วย โอ้โห double error พระเจ้าช่วย อ้าว อ้าว เอาละมึง เย็บอย่านะ อ่ะมึงเล่นเล่นเสียงไปก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไรไหม camera error ตื้อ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 เสร็จเร็วๆเสร็จเร็วๆเดี๋ยวก่อนนะไอ้โทรโทรศัพท์เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไรพี่เหมือนได้ยินเสียงเฮ้ยอีกแล้วเหรอโอ้ยอะไรแล้วอีกแล้วเหรอมาไงเนี่ยมันมายังไงว้ามาเอาใหม่มึงเอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่ฮะเมื่อกี้มาได้ยังไงอ่ะโอ้โหเฮ้ยโฟนกายไม่มาเหรอมาหาคุณหน่อยก็ได้กลัวเนี่ยมันมาตรงมาอย่างนี้เลยงั้นงั้นเราปิดเราซีลช่องนี้เรียบร้อยเราซีลช่องนั้นไปแล้วฮ่าฮ่าน่าจะมาจากช่องแอร์ยากแล้วนะมึงเดี๋ยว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 ไม่อยากทำเพลงอ่ะทำเพลงทีไรมาตลอดเออตีหนึ่งแหลกความแหลกเกิดขึ้นทันทีเมื่อถึงตีหนึ่งอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะเสียงอะไร video error ใครพังวิดีโอครับอ้าวโอ้โหเว error อีกโอ้โหไอ้พวกนี้มันชอบมาเป็น combo ตกใจพัดลมอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอล่อทางแป๊บโอเคเออเว้นโอเค ventilation error เมาส์เมาส์คลิกเมาส์คลิกเมาส์ไฟอย่าเพิ่งดับไฟอย่าเพิ่งดับเยี่ยมมากนั่นแหละเยี่ยมเอเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ exit มันชัดจังวะจ้า The fuck The fuck Foxy มาไงเนี่ย ฟ็อกซี่ อยู่ดีๆมันก็โผล่มา อ่า กูโดนเล่นละฟ็อกซี่เล่นกูแล้ว ฟ็อกซี่เล่นกูเยี่ยมเลย อืม จะผ่านได้ไหมเนี่ย night สามเนี่ย เฮ้ย สปริงแถบมันชอบโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะอยู่ดีๆมันก็มา ไม่เข้าใจ ไอเสียงอย่างนี้อีกแล้วเกลียดเลย เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดน double damage เข้าไปฮะ ฟ็อกซี่แล้วต่อด้วยนั้นมาเป็น combo เลยเดียว ความ lag มาอีกแล้วเออ
Hello.
ฮัลโหล ฮัลโหล เว้ยเฟดดี้อย่ามายุ่งกับกูนะเฟดดี้ เฟดดี้อย่ามา <laughs> เฟดดี้ เฮ้ย โอ้โห กูเห็นมึงนะ กูเห็นมึงนะ ฮัลโหล อย่าเพิ่งมานะครับอย่าเพิ่งมานะ ขอกูตั้งสติแป๊บหนึ่ง
Hi.
ฮะอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อีกแล้วอ่ะ โอ้โหเสียงเว้นมาอีกแล้วเสียงเว้นมาอีกแล้ว มันจะมาเซอร์ไพรส์กูอีกไหม อ่ะเฟดดี้ นั่นไง อะไรเนี่ย เฮ้ย
ไม่ยอมเว้ยเราต้องผ่านให้ได้ เราต้องผ่านให้ได้
มาต่อกันอีกรอบนะครับผม ได้ยินเสียงมันลงมาจากเว้นมั้ง ช่องนี้ช่องอะไรเนี่ย ข้างบนนี้มีช่องแอร์ไปมาถึงลงมาง่ายจัง มันก็ยังมาทางนี้ได้เหรอ งั้นเราสีวันนี้ เย้เฮ เอ่อ ตาเอ๋ อย่ารีบมานะ สิบสอง เอ เอ็ม เที่ยงคืนนะจ๊ะ อืม ที่หนึ่งแล้วมันเริ่มมาแล้ว ตามหลักการมันควรจะเริ่มมาแล้ว เราไม่อยากจะ play audio อ่ะ กลัวมันจะเกิดอะไรขึ้น ใครใครอยู่ตรงนั้นเราเห็นนะเราเห็นนะเมื่อกี้ใครอยู่ตรงนั้น เสียงหายไปแล้ว เฮ้ยมาเลยบอลลูนบอย ไม่มาเยี่ยม ไปดูเว้นมั่งก็ดี ก็มันชอบโผล่มาตอนมาเว้นตลอดเลย <laughs> ตอนมาดูเว้นปั๊บแม่งมาเลย เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆโอ้โอโอ้โอมา error อะไรตอนนี้เออ reboot อ๋อเย่ ติด ติด ติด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  เออติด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  เนี่ย อีกแล้วอ่ะ โอ้สวัสดีจ้าบลูบอยไม่มาเย่ มาอยู่ตรงแคมป์นี้ ค่อนข้างไกลอยู่โอเค พอมีความสุขกับมันบ้าง พอได้มีความสุขกับมันอยู่ โอเค ยังอยู่ที่เดิมไปเอออยู่ตรงนั้นต่อไปนะอยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ต้องมานะ กูขอละ อยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ต้องมา ฮัลโหล ทีสองเองเหรอ เสียงหายไปอีกแล้วอ่ะ กูกดเล่นแล้วกัน ตาเอ๋ ตาเอ๋จ๋า เออ เว้น error จ้าจะไม่มานะฮะ นะ อย่ามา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  อย่ามานั่นแหละ เมื่อกี้เหมือนได้ยิน เฮ้ย เฮีย combo อีกแล้ว combo อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ละต้องผ่านให้ได้อะ night สาม
Hello.
เดี๋ยวนะไม่มีใครอยู่นะ อืม สวัสดี สวัสดีอย่ามา วีโอเลอร์ ฮัลโหลเฟรดดี้อย่ามานะจ๊ะ วู้ฮู้อย่ามามึงอย่ามา มึงอย่ามาเด็ดขาดโอ้โห ฮัลโหล แล้วยัง วิดีโอ error อีกโอ้ยให้ตายเถอะ ให้ตายเถิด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  โอ้ audio error ด้วยโอ้โหให้ตายเถอะ <laughs> จะ error อะไรนักหนาครับ เฮ้ยมึงจะ error อะไรนักหนา ตืดมาเลยบอลลูนบอยจ้าฮัลโหลไปนะคะ ตีสามนะฮะ ตีสามนะครับอืม เสียงฟ็อกซี่ นี่ไง ไปไหนอ่ะ ชิบหาย ชิบหาย อะไรนี่ อะไร อ้าว error หมด error หมดทุกอย่างเลยแล้วเฟดดี้ก็อยู่ตรงนั้น โอ้ reboot เอา เฟดดี้ bye bye นะเฟดดี้อย่ามา โอ้โห เมื่อกี้แมงเกิลใช่ไหมแมงเกิลอืม ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วก็ฮัลโหลอย่างเดียวเลยนะครับ จะอ๋า ฮัลโหล ยังเงียบอยู่ครับ ฮัลโหล แมงเกิลครับ มีการโผล่มาครั้งแรกของแมงเกิลคุณนะครับ จบนี้กัน อุ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรขาวๆ อาจารย์ เงียบอยู่เฮ้ย มาทำไม ไปเลยนะ จะไปไหนก็ไปไม่ต้องมา คุณมองมึงเนี่ยแหละมึงจะไปไหนมึงก็ไปเลย ตีห้าแล้วเห็นไหมมึงเห็นไหมตีห้าแล้วจะไปไหนก็ไป จะจ้องตายอย่างนี้แหละไปนะไปนะไปนะ ไม่ต้องมานะอยู่ตรงนั้นนะไปที่อื่นอ้าวเว้น error อีกอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม ตีห้าแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเอง ให้ตายเลย ตายอ่ะตีห้าแล้วอ่ะเกือบผ่านแล้วอ่ะโอ้ นิดเดียวโอ้ งอน อืม ตาใครสงสัย ทำอะไรดี <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร เปิดดูไอ้นี่มันก็รู้สึกว่า ทันไหมวะ ฮัลโหล บอลลูนบอย มันก็ขยัน error จังวะ ปิด จะได้ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อืม เอาไปไป สวัสดีเราเจอนานแล้ว เฮ้ย มาได้ไงอะ มาได้ไงอะมาอยู่ตรงนั้นแม่เหรอ อืม Night three นั่งเฉยๆก่อนเลย ทำอะไรดีอะ กดอะไรได้ไหมอะ โอ้โหนี่ก็มาเร็วจัง หาย พี่เหลืองครับพี่เหลือง เรียกว่าพี่เหลืองอยู่นะวิดีโอเลิกแล้ว วิดีโอเลิกไปแล้วเย่เย่ ทำไมถึง error ว่าใครทำวิดีโอพัง ไม่เข้าใจ ทำไมมัน error เนาะ อ่า จะได้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ แมงเกิล audio เลยอ่ะ ชิบหาย แมงเกิลมาเยี่ยมเราอีกแล้วนะฮะ งั้นเราก็ห่วงเขา เราก็ยังหาสปริงแท็บไม่เจอนะครับพี่เหลืองของเรา ไปไหนแล้ว เออ เราอยู่ไหนอ่ะ สปริงกี้เราอยู่ไหนอ่ะพี่เหลือง เท็ดดี้สวัสดีครับเท็ดดี้ อืม เท็ดดี้กำลังเดินต่อไปนะฮะ แล้วก็ วี โอ error เหมือนเดิม ส่วนบัดนี้เราก็ยังไม่เห็นพี่เหลือง พี่เหลืองไปไหนอ่ะ พี่เหลืองหายว้าว I see you <laughs> I see you อ้าว audio error แหม ขยัน error จังนะครับ เนาะใช้ซ่อมเร็วจัง อโย เมื่อกี้มันเห็นอะไรปะไม่เห็นผู้ชาย โอ้โอ้ เฮ้ย ก็ยังไม่เก็ต ไปอื่น ซีเล่นแล้วกันอ่ะไม่รู้จะทำอะไร ซีเล่นเลย อืม พี่เหลืองแกนี่หายไวจริง โอ้เฟดดี้สวัสดีครับ อ่าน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 ่าเมื่อกี้เราเห็นนะ ใครอยู่ตรงนั้นเราเห็นนะสวัสดีครับเฟดดี้ กูว่าแล้วต้องโดน เฮ้ย นี่กูพักบ้าง ขออีกรอบถ้าไม่ผ่านก็พอละคลิปนี้พอละไม่ผ่าน ง่าย อืม อืมไม่รู้จะทำอะไรเราก็มาสังเกตห้องดูแล้วกันนะ อ่าไปเสร็จแล้วซา ห้องนี้มีฟ็อกซี่ ห้องที่สี่ใช่ไหมก็สาม สามีไอ้ไอ้ตานี่อ่ะตาที่ปึ๊บหาย ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคืออะไร ไม่เคยเห็นใครอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่เคยเห็นใครมา โยเออแล้วก็เฟดดี้ จะ จริง สวัสดีครับเฟดดี้ จริงกลับมาอยู่ห้องนี้แล้วดีมากดีมากกับเล่นห้องนี้แหละห้องเดิม อืมแล้วทำไมพี่เฟดดี้อย่างเราครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บ Hi. ไอไอโอเลยอีกโอ้ my god เรายังไม่เจอพี่เหลืองเลย audio audio error อีกแล้ว เปิดมาจะเจอไหมนี่ จะดาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ พี่เหลืองแกอยู่ไหนอ่ะ อ้าวพี่เหลืองพี่เหลืองอยู่แล้ว พี่เหลืองแกวาร์ปได้อ่ะโกงมาก ดู งอน เลิกเลิกคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะแล้วติดตามกันคลิปหน้าถ้าเกิดอยากจะทำต่อ แต่บอกตรงว่าไม่ เริ่มไม่มีอารมณ์จะเล่นหลอนแล้วไม่ผ่านสักที